สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผม เอฟ ซี ชมเหรียญที่มีความงดงามเข้มขลัง ด้วยบารมีขององค์เกจิที่เป็นสุดยอดปีลึกมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญหลวงปู่สำลี อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ วัดซับบอนนะครับ จังหวัดสระบุรี ปี ศูนย์สี่ หรือปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่สำลีนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ มีอักขระยันต์อยู่อยู่ทั้งด้านข้าง ด้านซ้ายด้านขวาและก็ด้านล่างนะครับ งดงามและเข้มขลังเป็นเหรียญรูปใบโพเลยนะครับ ถ้านับจากข้างล่างขึ้นข้างบนจะเป็นเหรียญรูปใบโพห่วงเปิด ไม่มีลวดลายใดๆนะครับ งดงามเข้มขลัง หรืออีกมุมหนึ่งก็เหมือนกับรูปแอปเปิลถ้าเราหมุนเหรียญลงมาอย่างนี้นะครับ หรือรูปหัวใจนะครับพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับยันมงคลที่นิยมมากๆคือยันห้าจารึกข้อความหลวงปู่สำลีอายุ แปดสิบเจ็ด ปี วัดซับบอนสระบุรี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ เหรียญนี้จึงเป็นสุดยอดแห่งเหรียญนะครับ ที่ได้รับความนิยมงดงามและเข้มขลังด้วยบารมีขององค์เกจิหลวงปู่สำลี วัดซับบอนนะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปี เป็นเหรียญมงคลมากๆนะครับ จัดสร้างขึ้นในปีลึกมากๆ เพราะจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ สุดยอดแห่งเหรียญขององค์บุรพาจารย์ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ